โอ๊ยไม่ได้ค่ะ แบบนี้แรงเกินไปนะคะ ถ้าใช้น้ำแรงแบบนี้นะคะ ผักเรามันจะช้ำหมดค่ะ
วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่1เรียกว่าการล้างผักแบบผ่านน้ำนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยลดสารพิษจากผักนะคะได้ถึง 25-63% นะคะ เป็นวิธีที่นิยมและได้ผลมากวิธีหนึ่งเลยนะคะ แต่จะมีข้อเสียก็คือเรื่องการใช้เวลานาน ล้างน้ำก็ต้องใช้น้ำไปในปริมาณมากค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นผักกาดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ จะต้องแยกใบเป็นชิ้นๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่ามีสารพิษหลงเหลืออยู่ในแต่ละใบหรือเปล่านั่นเองค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าได้ผลมากไม่น้อยเลยนะคะท่านผู้ชม
วิธีที่สองค่ะ
วิธีที่2นะคะ เรียกว่าการล้างผักแบบแช่น้ำ นำผักนะคะที่เตรียมไว้มาแช่ในน้ำ ทิ้งไว้นะคะประมาณ 15 นาทีค่ะ การล้างผักแบบแช่น้ำวิธีนี้นะคะ จะสามารถช่วยลดสารพิษจากยาฆ่าแมลงได้เพียง 7-33% ค่ะ เมื่อนำผักแช่ลงในน้ำแล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วสามารถนำผักขึ้นมาล้างผ่านน้ำแล้วนำไปรับประทานได้ตามปกติเลยค่ะ
วิธีที่สามค่ะ
วิธีที่ 3 คือการล้างผักด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ผสมน้ำส้มสายชูในปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำ 10 ลิตร แล้วนำผักที่เตรียมไว้มาแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ การล้างผักด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ สามารถลดปริมาณจากยาฆ่าแมลงได้ถึง 60-84% แต่การล้างผักด้วยวิธีนี้มีข้อเสียก็คืออาจทำให้ผักบางชนิดมีกลิ่นของน้ำส้มสายชูติดมาด้วย เช่น ผักกาดขาว ผักกาดเขียวนั่นเองค่ะ
ฮะวิธีที่สี่แล้วเหรอ
วิธีที่ 4 การล้างผักด้วยน้ำผงฟูหรือ เบกกิ้งพาวเดอร์ ใช้ส่วนผสมผงฟู 1 ช้อนโต๊ะต่อปริมาณน้ำ 10 ลิตร แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาตามกำหนดที่แช่ผักไว้ 15 นาทีนะคะ สามารถนำผักขึ้นแล้วล้างออกตามปกติได้เลยค่ะ การล้างผักด้วยวิธีใช้น้ำผงฟูนะคะ เป็นวิธีที่สามารถลดปริมาณของสารพิษจากยาฆ่าแมลงได้ถึง 90% เลยค่ะ และถือเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดและไม่อันตรายค่ะ เพราะผงฟูสามารถนำมารับประทานได้อีกด้วยนะคะ
วิธีที่ 5 ก็เด็ดนะคะ
วิธีที่ 5 การล้างผักด้วยน้ำปูนใส ซึ่งทำมาจากปูนแดง หรือปูนขาวที่ไว้กินกับหมากนั่นเองค่ะ ในอัตราส่วนการผสมปูนขาวนะคะ เราจะผสมในปริมาณที่มากพอสมควร จากนั้นนำผักมาแช่ในน้ำที่เตรียมไว้เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ การล้างผักด้วยน้ำปูนใสนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดปริมาณของสารพิษตกค้างได้ประมาณ 34-52% ค่ะ
วิธีที่ 6 แล้วค่ะ
วิธีที่ 6 การล้างผักด้วยน้ำยาล้างผักนั่นเองค่ะ ผสมน้ำยาล้างผักในปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำจำนวน 10 ลิตรค่ะ น้ำยาล้างผักมีวางจำหน่ายอยู่ทั่วไป ในการเลือกใช้นั้นควรเลือกใช้ความเข้มข้นในระดับประมาณ 0.3% ค่ะ แช่ผักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที วิธีการล้างผักวิธีนี้จะช่วยลดปริมาณของสารพิษจากยาฆ่าแมลงได้ประมาณ 25-70% ค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้ว นำผักมาล้างผ่านน้ำและนำไปรับประทานได้ตามปกติเลยค่ะ
วิธีที่ 7 แล้วค่ะ
วิธีที่ 7 การล้างผักด้วยน้ำเกลือค่ะ นำผักมาแช่ไว้ในน้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดปริมาณสารพิษตกค้างได้เพียง 27-38% เท่านั้นค่ะ อีกทั้งวิธีนี้ไม่ค่อยนิยมมากนัก เพราะลดปริมาณของสารพิษได้ไม่มาก และอาจทำให้ผักมีรสเค็มได้ค่ะ เนื่องจากเกลือที่ใช้ผสม อัตราการผสมก็คือ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำปริมาณ 4 ลิตรค่ะ หรือมากน้อยลดหลั่นได้ตามความเหมาะสมค่ะ
วิธีที่8แล้วค่ะ
วิธีสุดท้าย วิธีที่ 8 คือ วิธีการต้มผักค่ะ อย่างไรก็ตาม ควรนำผักมาล้างน้ำให้สะอาดเสียก่อน ก่อนที่จะนำมาลวกหรือต้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มหรือการลวกผัก ก็จะช่วยลดปริมาณสารพิษลงได้แค่ 50% นะคะ สำหรับการต้มผักนั้น สารพิษจะตกค้างอยู่ในน้ำ ดังนั้นจึงควรทิ้งน้ำต้มครั้งแรกซะก่อนนะคะ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ดีและปลอดภัยอีกวิธีหนึ่งค่ะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ จะทำให้ผักและผลไม้เสียคุณค่าทางอาหารไปกับน้ำและความร้อนค่ะ เช่น วิตามิน B1 B3 หรือวิตามิน C เป็นต้นนะคะ